สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บรรทัดฐานใหม่ บิ๊กตู่เปรียบคดีปารีณารุกป่าสงวน ลั่นทุกคนต้องเคารพกฎหมาย แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลฎีกา มีคำพิพากษาให้นางสาวปารีณาไกรคุปต์ อดีตสส จังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ พ้นจากสส และตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งต้องอยู่ด้วยกันด้วยกฎหมาย ก็ต้องระมัดระวัง วันนี้ตนคิดว่าหลายอย่างเกิดบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว นี่คือการเปลี่ยนแปลงดังนั้น ระมัดระวังอย่างที่สุด ผู้สื่อข่าวถามว่าถือเป็นการป้องปรามนักการเมืองด้วยหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคงไม่เฉพาะนักการเมือง ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย อะไรที่ทำมาแล้วผิด ก็รู้ตัวเอง ดีอยู่แล้ว ก็แก้ปัญหาให้มันถูกต้อง เราไม่ได้เอาเป็นเอาตาย ไม่ได้เลือกปฏิบัติ และไม่ใช่เรื่องที่ตนไปดำเนินการ แต่เป็นเรื่องที่มีการฟ้องร้องกันมา กลไกกระบวนการยุติธรรมก็ทำงานของเขาอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยเตรียมยื่นกมธ.ปปช.สอบคลิปเสียง แรมโบ้ จุรีพร ปมเงิน สิบห้า ล้านบาท พรุ่งนี้ เข้าข่ายทุจริตเลือกตั้ง คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่า ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสาธารณะถึงคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กับนางจุรีพรสินธุไพร ข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรับเงิน สิบห้า ล้านบาท เพื่อไปใช้ในการเลือกตั้ง ซึ่งใช้เงินรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และการเอ่ยปากขอเงิน สิบห้า ล้านบาท เพื่อนำไปใช้ในการดูแลผู้ใหญ่สำหรับการเลือกตั้งในอนาคต ตนเห็นว่าการกระทำดังกล่าวน่าจะเข้าข่ายความผิดทั้งในเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ความผิดในเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และความผิดในเรื่องของจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมือง ซึ่งมีทั้งโทษทางอาญาและการตัดสิทธิการเลือกตั้ง ดังนั้นวันที่ เจ็ด เมษายนเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตนจะไปยื่นเรื่องต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานกมธ.ปปช.เพื่อดำเนินการตรวจสอบคลิปเสียงดังกล่าว และเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อเท็จจริง เพื่อนำไปสู่การดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด พีรพันธ์เผย วันนี้ยื่นใบลาออกพลังประชารัฐเรียบร้อย อุบตอบเส้นทางการเมือง สี่ เมษายน นายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการระบุว่าจะยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สี่ เมษายนนี้ ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ของตนได้ไปยื่นใบลาออกกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและดำเนินการยื่นใบลาออกที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องทางการเมืองของตนนั้นถึงเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ความคืบหน้าล่าสุด พีรพันธ์ทำหนังสือลาออกที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว ยังไม่ตัดสินใจร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐว่าได้ทำหนังสือเอกสารการลาออก ในการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว ซึ่งอยู่ในขั้นตอนให้เจ้าหน้าที่ไปยื่นให้กับทางพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงจะไปยื่นกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย โดยการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร แต่เป็นไปตามที่ตนเคยกล่าวไว้ตั้งแต่การเข้ามาสังกัดพรรคพลังประชารัฐว่าจะเข้ามาเพื่อทำโครงสร้างของพรรคให้เกิดความเข้มแข็ง และขณะนี้ได้จัดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงหมดหน้าที่และได้ตัดสินใจลาออก หลังจากนี้จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพียงอย่างเดียวไปก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจไปสมัครหรือเข้าสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติตามที่สื่อมวลชนวิเคราะห์ เหมือนเช่นตอนที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ก็ถูกมองว่าเป็นการสั่งการหรือมอบหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อเข้ามามีบทบาทเป็นสายตรงของพลเอกประยุทธ์ในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็ไม่เป็นความจริง ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐรับศึกหนัก โดนทำลายป้าย วอนเห็นใจ หากขวางทาง ให้โทรแจ้ง อย่ารื้อทิ้ง สอง เมษายน นางสาวบุญณดา สุปิยพันธ์ รองโฆษกศูนย์การเลือกตั้ง สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเรื่องการติดป้ายหาเสียง โดยเน้นย้ำกับผู้สมัครสกทุกเขตให้ใส่ใจในเรื่องของการติดป้าย ให้เป็นไปตามระเบียบการติดป้ายหาเสียงอย่างถูกต้อง ถูกกฎหมาย ที่สำคัญต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งผู้สมัครสกทุกคนให้ความสำคัญและใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่ โดยกำชับบริษัทหรือทีมงานติดป้าย ไม่ให้กีดขวาง คนเดินเท้า การจราจร ไม่ทำลาย ต้นไม้ และทรัพย์สินของทางราชการ ด้วยการลงพื้นที่ตรวจป้ายและแก้ไขด้วยตัวเอง และเมื่อพบเจอความผิดพลาดก็รีบแก้ไขอย่างทันท่วงที เพราะเข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แต่ที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันหลังรับสมัครเลือกตั้งสกต่างเจอศึกหนัก เนื่องจากป้ายถูกทำลาย ถูกถอด แล้วนำไปโยนทิ้ง ไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งที่ติดป้ายตามระเบียบการติดป้ายอย่างถูกต้องทุกประการ จึงวอนขอความเห็นใจ อย่าทำลายหรือทิ้งกันเลย และสุดท้ายหากพี่น้องประชาชนพบป้ายของพรรคที่ถูกทำลาย ชำรุดหรือกีดขวางการสัญจร ให้รีบแจ้งเข้ามาโดยด่วน พรรคจะรีบจัดการแก้ไข และหากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทาง เพราะทุกเสียงของพี่น้องประชาชน คือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญอย่างที่สุด นางสาวบุญณดากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด นพดล ป้อง อุ๊งอิ๊ง สวน พวกวิพากษ์วิจารณ์ อย่าทำตัวเป็นนักขับวิจารณ์ รถเพิ่งเปิดตัว แต่ยังไม่ได้ขับ หนึ่ง เมษายน คุณนพดล ปัทมะ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และแกนนำพรรคเพื่อไทย กล่าวถึง หลายฝ่ายแสดงความคิดเห็นต่อการเข้ามาทำงานการเมืองของนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรม และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ลามไปถึงบิดาและพรรคเพื่อไทยว่า หนึ่ง นางสาวแพทองธาร จัดการกับการวิพากษ์วิจารณ์ได้นิ่ง ไม่ตอบโต้ และเสียงของผู้นำการเมืองหลายคน หลายพรรคมีความเป็นผู้ใหญ่ มีเมตตาต่อกัน ซึ่งน่าชื่นชม ส อง อาจมีคำวิจารณ์ที่มีอคติคาดการณ์ในทางร้ายบางคนกล่าวหาล่วงหน้า ซึ่งคนพูดมีทัศนคติทางการเมืองเช่นไร คนส่วนใหญ่ก็รู้ แม้คนพวกเดียวกันจะเชื่อ แต่คนจำนวนมากไม่เห็นด้วย ดังนั้น ปริมาณและคุณภาพของความเห็นเป็นคนละเรื่องกัน สาม ประเทศกำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง การที่จะมีพรรคการเมืองใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาทำงานการเมือง และทำให้ประชาชนมีทางเลือกเป็นเรื่องที่ดี อย่าเพิ่งทำตัวเหมือนเป็นนักขับรถที่วิจารณ์รถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ขับ รอฟังนโยบาย รอดูการกระทำก่อน ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน และ สี่ ตนเห็นว่าคนทำงานการเมืองหน้าใหม่เช่นนางสาวแพทองธาร ใช้สิทธิเข้าสู่การเมืองนั้นตามรัฐธรรมนูญที่ตนไม่ได้ร่าง และต้องแข่งภายใต้กติกาที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตน เราควรเปิดพื้นที่ว่าพวกเขามีแนวทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์อย่างไร มีกึ๋นแค่ไหนประชาชนจะให้คำตอบในวันเลือกตั้ง ไม่ใช่เป็นเรื่องเกมแห่งอำนาจ แต่เป็นการเข้าสู่อำนาจตามครรลองตามวิถีทางประชาธิปไตย ผ่านการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศ การออกมาด้อยค่าและคำวิจารณ์ที่อบอวลด้วยอคตินั้นไม่มีใครได้ประโยชน์